ตีหนึ่งอยู่เลยนะเว้ยคืนหกโอ้โหมันมากันสามสี่รอบแล้วเนี่ย อือ เนี่ย มันไอ้นี่เองเลยนะเว้ยพี่กำลังหมุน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 มันเอาเอากล้องอ่ะพับลงเลยนะเว้ยแล้วมันก็โผล่มาเลย มันใช่หรือเปล่าวะ อะไรวะแล้วกูจะหมุนยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหบอดี้พวกเองไม่มีปลาดีเลยใช่ไหมแล้วกูปากดีเกินไปเนี่ยหลอกเลยเออเฟดดี้ เอากูให้เละ เอาให้เละโอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะและวันนี้ผมกลับมาอยู่กับพี่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคที่สองในคืนที่หกกันแล้วนะผมเย้ ก็ครับผมทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงคืนที่หกแล้วนะผมคืนที่ห้าผ่านไปแบบ easy ฮะ <laughs> คือ ก็ step พี่มาครับผมทุกคน นี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ครับผมก็หลายๆคนบอกให้พี่ไปภาคสามแล้วก็ใจเย็นก่อนนะผมเดี๋ยวไปแน่นอนนะขอเคลียร์ภาคสองก่อนภาคที่หนึ่งไม่เคลียร์แล้วผมมันขี้โกงนะฮะมันมันเล่นยังไงก็ไม่ผ่านมันประหยัดพลังงานครับผมคืนที่หกอ่ะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจัดกันเลยครับผม เที่ยงคืนคืนที่หก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมจะได้มาต่อคืนต่อไปเนาะ ภาคที่สามนั่นแหละเออจะได้มาต่อตอนอื่นนะผมที่มันพอจะไปต่อได้ จะได้ลงคลิปให้เร็วขึ้นนะผมเพราะอย่างที่บอกช่องนี้เป็นช่องรองนะผมทุกคนก็อาจจะลงน้อยกว่าช่องหลักหน่อยเนาะ
Get the memo?
แต่ก็เดี๋ยวได้มีคนดูช่องนี้เยอะเดี๋ยวพี่จะจัดให้เยอะๆครับผมโฟนกายพูด
Use one of the suits.
อือกูบ่นอยู่เนี่ยก็พูดแทรก <laughs> ไม่รู้พี่พูดแทรกโฟนกายหรือโฟนกายพูด
Someone used it. Acting right. Listen,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคืนที่หกไอ้ปามี่
safer than trying to leave in the middle of the night.
มันจะมา มัวแต่บ่นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอใช้สมาธิครับผม
Event scheduled for tomorrow.
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
Birthday.
ไอ้บอลลูนบอยครับผม
Wear your
กูเล่นมาห้าหกคืนยังไม่เคยเจอถอดถ่านไฟฉายเลยเนี่ย อยากเจอจังเลยครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ครับผม เออ
Opens again, I'll probably take a night shift myself.
โอเค
Okay, good night.
ฟ็อกซี่ยังได้อยู่ครับผมแต่ฟ็อกซี่อ่ะมันมันไปช้ามากเลยนะคืนเนี้ยกว่ามันจะหืมบอนนี่มาครับผม มีเสียงคาเนี้ย เช็คดีๆครับผม ฟ็อกซี่ไป เดี๋ยวมันออกมาแห่โอเคยังอยู่โอ้ยมาคู่ครับผม โอ้ยเฟดดี้มา ถ้าพี่ปิดรอบเนี่ยมาแน่ มีติดมา เอ้ยโอ้โห ไอ้เฟดดี้ โอ้ย มารอบสองครับผมรอบแรกเมื่อกี้คือแบบ โอ้โหคืนที่หกก็เอากูเลยอะ <laughs> เอาแต่เริ่มเลยอะ โอ้โหกะว่าจะไม่ตายเหมือนคืนที่ห้านะครับผมเอ้ย คือเมื่อกี้มือมือเมาส์มันแบบมันแข็งนะผมมือมันแข็งนะ <laughs> ก็มันแข็งจริงๆอะมือ คือแบบมันเก่งนะผมแล้วมันมาหลายตัวไงกะว่าจะปิดโอ้โหไม่ทันครับผม โอเคใจเย็นๆครับผมนี่รอบสองอยู่ จะดื่ม ถ้าฟ็อกซี่อ่ะบอนนี่อยู่แบบนี้ไม่เป็นไรครับผมเราฉายไปเรื่อยๆฮะแล้วก็พับกล้องไปเนาะยังไงมันก็ไม่มาแห่ครับผม แต่ใส่หมวกนี่คือมันแห่เลยนะ โอเคไปแล้วครับผม ไอ้ฟ็อกซี่นี่ก็ชอบคานขึ้นมาข้างบนเหลือเกิน โอเคบอนนี่บอนนี่ถ้าบอนนี่อยู่ข้างหน้าแสดงว่ามันยังมีเสียงท่อ โอเคชิกกี้มาครับผม บอนนี่อยู่ครับไปแล้วไปแล้วบอนนี่กูไปแล้ว ตามมามุดท่อติโอ้โห ชิกกี้ อะไรกันครับเนี่ย โอเคใจเย็นใจเย็นเหมือนจะบอนนี่ยังอยู่ข้างหน้าฟ็อกซี่อยู่ข้างหน้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ยังได้อยู่ฮะ อ่ะมันจะออกเร็วหน่อยเนาะประมาณตีหนึ่งนี้มันมาแล้วนะเว้ยคืนหก ไม่ตีหนึ่งดิเที่ยงคืน <laughs> เที่ยงคืนมันก็มาแล้วครับผมโฟนกายยังพูดไม่จบเลยหืม โฟนกายยังพูดไม่จบมันโผล่กันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเคครับผมยังได้อยู่ ใช้ step ครับผมใช้ step ที่ที่เราล่ำวิชามาให้มันเป็นไปหืม ไอ้เฟดดี้จะเอากูสองรอบไม่ได้รอคนละรอบก็พอ <laughs> รอคนละรอบก็พอครับผม โอเคครับผม มันมีเสียงคานนะไม่รู้ใคร โอเคได้อยู่ได้อยู่ชิกกี้ รีบไปรีบไปโอเค มาฟ็อกซี่ เนี่ยตีหนึ่งอยู่เลยนะเว้ยคืนหกโอ้โหมันมากันสามสี่รอบแล้วเนี่ย อะไรวะเอ้ย โอ้ยอะไรวะไอตัวเมื่อกี้ไอโกลเด้นเฟดดี้ใช่ไหมที่พี่บอกนะผมว่ามีคนบอกมาแล้วแหละวิธีรับมือแต่ไม่คิดว่ามันจะมานั่งหัวโดแบบนั้นเลยไงก็เลยทุกครั้งที่พี่แบบว่าหลังจากปิดกล้องหรือครอบหัวมาพี่ต้องเล่นไอ้ฟ็อกซี่ใช่ไหมซึ่งกลัวมันมาแห่ใส่อะผม กลัวมันไม่แห่ใส่พี่ก็เลยต้องถ่ายไฟฉายไงแล้วไอ้นี่มานั่งกันโอ้โหประตูบ้าแล้วหรือเปล่าเนี่ยต้องให้กูบ่นอีกแล้ว <laughs> ต้องให้พี่บ่นอีกแล้วครับผม เออ แล้วมานั่งกันประตูเพื่ออะไรไม่เข้าใจเลยจริงๆไอ้โกลเด้นเฟดดี้เห็นไหมเนี่ยเราก็ต้องรีบฉายไอ้ฟ็อกซี่ครับผมเดี๋ยวมันโผล่หัวมาแห่ เออ รอบสามแล้วนะเว้ย คืนที่ห้ากูยังไม่แพ้สักรอบเลย <laughs> เที่ยงคืนมึงคานกันวึบวับวึบวับรอให้ตีหนึ่งกันก่อนไม่ได้เหรอฮะรอให้ตีหนึ่งก่อนไม่ได้เหรอเพื่อน ฟึบ อ่าฮ่าคิดว่ามันจะมาครับผมยังฮะเพราะว่าถ้ามีเสียงคานมาเนี่ยพี่จะเริ่มตั้งตัวแล้วนะ โอเคไอเด็กคนนี้มาอีกแล้ว มามาเถอะ ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว บางทีเสียงอะมันไม่ได้ไปนะไอ้ที่เสียงมันคานเนี่ยบางทีไอ้ตัวอื่นมันคานสวนรู <laughs> สวนเข้ามาใช่ไหม ไอ้บอลลูนบอยครับผมคานปุ๊บไอ้ฝั่งขวาคานมาปั๊บเลยฮะบอลลี่ครับผม เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆเดี๋ยวคุณจะตายเพราะกูบ่นเนี่ยแหละ อาจจะบ่นน้อยหน่อยนะครับผมทุกคน แต่ไม่มีอะไรจะหยุดไอ้ชายคนนี้ให้เลิกบ่นได้ครับผมนี่ ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ โอเคถือว่าถือว่ารอบนี้ออกช้า แต่โอ้โห กูไม่ได้บอกออกช้าเลย แพ็คคู่มาอีกแล้วครับผม เฮ้ยทันปะวะ พี่ปิดช้าไปนะเมื่อกี้ โอเคไปแล้วครับผม ถือว่ารอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงแดง มันไม่บานาทีหรอก ไม่ใช่อะไรแล้วผมพี่รอไอ้ฟ็อกซี่นะเมื่อกี้ กลัวนานเดี๋ยวมันจะเฮ่ครับผม กะว่าจะฉายมันก่อนเราค่อยไปไปหมุนกล่อง โอเคไป ชิกกี้ไป ชิกกี้พูดง่ายอยู่แล้วผมลูกรักนะฮะ <laughs> ต้องมีแห่ต้องมีแห่ ปึ๊บโอเคเห็นไหม ถ้าเราเตรียมพร้อมนะผมใจเราพร้อมใจเรานิ่งมันก็เล่นได้ครับผมนี่ อ้าว ให้วันนี้ปากดีบ่อยเดี๋ยววะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวแต่เนี้ยใจกูพร้อมแต่มาถี่แบบนี้มันไม่ใช่เพื่อนโอ้โหฮัลโหลแดง มาถี่แบบนี้มันไม่ใช่ปะวะ มันจะมาต่อคิวกันแบบนี้ไม่ได้เสียวิทยุมานั่นไงเห็นไหมมันจะมาต่อคิวคือถ้าพี่ไม่ไปไปหมุนกล่องเลยก็คือจบครับผมทุกคนแล้วมันคานกันปุ๊บปั๊บเลยดูดิเสียงอะ เนี่ยถ้าพี่ไม่หมุนกล่องไว้นะโดน คือมันมามันมารวดนั่นไงมาอีกแยะ โหรัวเกิน อะไรวะทำไมมารัวขนาดนี้วะ ว่าแล้วไง เดี๋ยวขอหยุดบ่นก่อนแป๊บหนึ่งคือมันมารัวเกินอ่ะ มันควรจะมาแบบให้กูหมุนกล่องบ้างดิวะ ไม่ใช่พอหมุนกล่องปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บมาโอ้โห เห็นไหม อันเนี้ยพี่ยังหมุนไม่ถึงเลยนะแต่มันบังคับเอาลงนะผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะใครที่แบบว่าเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นโดยส่วนตรงตรงส่วนไหนนะผม คือเมื่อกี้อ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนพับพับนะเว้ยแต่คือมันบังคับพับนะผมแล้วที่พี่โยกไปก็คือเนี่ยพี่ครอบหัว พี่รีบทำมือไปครอบหัวนะผม โอเค เหมือนแบบมันไม่อยากให้ปั่นนานอ่ะแต่บางทีก็มีนะในช่วงปั่นอือเนี่ย มันไอ้นี่เองเลยนะเว้ยพี่กำลังหมุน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 มันเอาเอากล้องอ่ะพับลงเลยนะเว้ยแล้วมันก็โผล่มาเลยมันใช่หรือเปล่าวะ อะไรวะแล้วกูจะหมุนยังไงเนี่ย โอ้โห นั่นไงเสียงมาละ โอ้โหวิทยุก็มา คือแล้วจะให้กูหมุนยังไงวะมาถี่ขนาดเนี้ย โอ้ขอไปสำหรับคำหยาบด้วยครับผม มันถี่เกินมันถี่ดู มึงยังมาไม่จบอีกเหรอไอ้ไอ้พับเพจมันจะมาหลอกกู <laughs> ป๊อปปี้ไอ้พับเพจมันจะมาหลอกพ่อเลยเนี่ยยังมาไม่จบอีกอะ โอ้ชีวิต โอ้โห โอ้โหบอนดี้พวกเองไม่มีปลาดีเลยใช่ไหมแล้วกูปากดีเกินไปเนี่ย โอ้ยมาคู่อีก เออหลอกกูเลยหลอกเลยเออเฟดดี้ เอากูให้เละ เอาให้เละเอาให้สบายใจเอาให้เอาให้ที่พวกเออรอบที่สี่ครับผม คือจริงๆนะเว้ย คืออย่างที่พี่บอกมันบังบังคับให้พี่พับกล้องนะพี่ไม่ได้เป็นคนพับกล้องเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ทำเองนะครับผม คืออย่างเงี้ยพี่ทำเองเว้ยแต่ก่อนหน้านี้มันบังบังเหมือนบังคับให้พับหน้าผม โอเคสมาธิครับผม รอบที่สี่แล้วอะ ทำไมคืนหกมันโหดจังวะ หัวจะปวดเลยถึงคือมึงต้องมีช่องว่างเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างการที่เองจะหลอก <laughs> ใช่ไหม ช่องว่างให้กูหมุนกล่องบ้างครับผมไม่ใช่คิดจะหลอกก็หลอกอย่างเดียวเลยฮะ โอเคเงียบแล้วไปกันให้หมด ไปกันให้หมดเลยนะเสียงคานท่อไม่มีเลยรอบนี้ เอามาแล้วกูพูดปุ๊บมาปั๊บยังไม่ตีหนึ่งเลย โอ้โหไอ้บอลลูนบอย ชายบอยนะผม โอเคฮะชายบอยฮะ นิ่งเข้าไว้ฮะนิ่งเข้าไว้ครับผมรอบหน้ามันออกมาแน่ โอเค รอบนี้มันออกมาแน่ชายบอยโอเคไปแล้วครับผมน่าจะตอนพร้อมมันออกมาพร้อมไอ้เมื่อกี้บอนนี่มาเนาะ ก็เลยครอบหัว โอ้โห โอเคทันครับผม คือนั่นแหละกล่องก็ต้องหมุนไอ้ฟ็อกซี่แม่งก็คือส่องห้าทีไม่ไปอ่ะส่องตั้งนานกว่ามันจะไป แล้วข้างๆก็ต้องดูอีกมีเสียงการท่อมากูต้องดูอีกเนี่ยแล้วไม่เงียบจะฟังออกไหมเนี่ยจะได้ยินไหมเนี่ย แฮ่แฮ่แฮ่มีเสียงคานท่อชิกกี้ชิกกี้ลูกพ่อเบาได้เบา เบาได้เบาไอ้ฟ็อกซี่มาห้อยหัวอีกแมงเกิลแมงเกิล <laughs> ไม่ใช่ฟ็อกซี่ก็มันร่างทอยของฟ็อกซี่ป่ะล่ะใช่ไหม ไอ้แมงเกิลนะผม โอเคครับผม ฟ็อกซี่ยังอยู่ดี เฮ้ย มาให้กูหมุนให้มันแบบพอเกินครึ่งหลอดก่อนไม่ได้เหรอ ก็คือพวกเองมาแล้วโอ้โหมันเสียเวลากันโอ้โห กูยังไม่ทันเอออะไรเนี่ย ปาเป็ดบัตเตอร์ แปลงร่างเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้โหโหชายบอยก็มาครับผม <laughs> คืนที่ห้าแล้วครับผมเมื่อกี้ไอ้พับเพจมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนหุ่นยนต์นะผม มายืนมองด้วย แล้วคือเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนพี่ปั่นแต่เว้ยอย่างที่พี่บอกพี่ไม่ได้ครอบ พี่ไม่ได้รีบรีบปั่นแล้วรีบปิดกล้องมันปิดให้กูเองเลยครับผม ปิดเองโดยแบบไม่มีปริยายอ่ะ แล้วมาแบบรัวๆแบบนั้นแล้วก็ปิดปิดปิดอือหือ หมั่นไส้ฮะเมื่อกี้เลยลากค้างเลย <laughs> ฟ็อกซี่ไปเลยนะกูจะต้องเล่นกี่รอบวะเนี่ย นี่มันห้ารอบแล้วนะเว้ยโอ้โหไม่เคยตายเยอะขนาดนี้เลยนะเล่นมาห้าคืนเนี่ยแต่ก็ไม่แปลกหรอกเนาะมันคืนที่หกใช่ไหม จะตาย <laughs> จะตายเยอะก็ไม่น่าจะผิดนะผมโอเคชายบอยมาผม เดี๋ยวรอบนี้พี่สมาธิจริงๆอะความจริงกูก็สมาธิทุกรอบนั่นแหละ อ่า ไปแล้วไปแล้วครับผม ไปแล้วงี้ก็หืม ชูแวบชูแวบครับผม จริงๆพี่อยากปั่นกล่องให้มันเต็มหลอดก่อนนะแล้วค่อยครอบหัวครับผม ไม่ใช่อะไรมันมันจะได้มีเวลาที่ถ้ามันออกมาซ้อนกันน่ะเห็นไหมถ้ามันออกมาซ้อนกันเนี่ยสมมติไอ้ชิกกี้ออกปุ๊บไอ้บอนนี่ออกปั๊บ คือหมดหลอดเลยนะไอ้กล่องปั่นอะหมดหลอดเลยนะ แล้วคือยิ่งเจอมันแบบสถานการณ์บังคับพับแบบเมื่อกี้อีกนะผม ยิ่งไปไม่รอดอ่ะ เคนิ่งไว้ครับผม ฟ็อกซี่เนี่ยรู้สึกว่าคืนหกมาเนี่ยฟ็อกซี่ไม่ใช่ตัวปัญหาสำหรับพี่เลยนะผม <laughs> ไอตัวปัญหาคือไอตัวม่วงๆเนี่ยไอตัวเนี้ยไอไอนี่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยมาครับผมไอตัวม่วงๆกับไอตัวเหลืองๆครับผม แล้วก็ชายบอยฮะเพราะมันมาต้องครอบหัวเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยแต่รอบนี้พี่ไม่ค่อยเห็น คืนหกพี่ไม่ไม่ไม่เจอไอทอยบอนนี่เลยนะผมเจออยู่รอบนึงแต่ว่าก็ไม่ทันใช่ไหม เกือบแล้วกู โอเคครับผมบ่นไปด้วยแล้วก็สมาธิหน่อยครับผม เจอมันมาโผล่หัวฮะก่อนที่จะโดนพับเพจมาสเตอร์คิวฮะนอกนั้นก็ไม่เจอเลยนะ อะไรวะ โอเค พอมันออกไปรีบฉายเลยครับผม เออแต่โกลเด้นเฟดดี้ก็ไม่โผล่แล้วเนาะ พักหลังๆไม่โผล่ครับผมดีหน่อยฮะแล้วหืมชายบอยมาครับผม ถ้าโกลเด้นเฟดดี้ไม่โผล่เราก็ไม่ต้องแบบเสียจังหวะในการฉายไฟไปใช่ไหมล่ะ โอเค ไปก่อนบอนนี่ ต้องฟังเสียงข้ามาแล้วครับผมทอยจิกกี้ไอ้นี่ถ้ามาแบบมันมาส่องข้างๆต้องครอบหัวเลยอะ หัวยาวๆครอบยาวๆครับผม แล้วมาก็มารัวติดอีกแล้วน่ะ ไอ้จิกกี้เพิ่งออกไปบอนนี่ก็เพิ่งมาไม่ใช่เหรอมาเฝ้าหน้าประตูอีกแล้ว โอ้ยนั่นไงไม่น่าพูดถึงเลยไอ้นี่ก็ต้องใช้เวลาสแกนหน่อยครับผมแต่ไม่มีปัญหาถ้าเจอก็ต้องรีบสแกนนะครับผมถ้าพับกล้องนี่คือโดนเลยใช่ไหม เสียงคานมันอะ อือหือ เอาอีกแยะ มันบังคับพับนะผมเฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเช็คเช็คข้างโอเคครับผม โอ้โหอะไรวะยังหมุนได้นิดเดียวเองครับผม มันบังคับปิดเลยอะ กลัวโดนแล้วกลัวโดนแล้ว โอ้โหเนี่ยมันบังคับปิดอะ โอ้โหอะไรวะ กูยังไม่ได้หมุนเลยเพื่อน เออเนี่ยถ้าหมุนเต็มๆอย่างเงี้ยมึงจะมากันสักสิบตัวก็มาเถอะนี่ ปากดีอืมมันมาเลยเป็นไงล่ะ ชิกกี้พ่อเพิ่งจำได้ว่าเองเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ มาอะไรถี่นะ โอ้ยดีนะครอบทันเมื่อกี้โกลเด้นเฟดดี้ไม่น่าพูดถึงมันเลยครับผมโอเคไปละ ทุกครั้งนะผมพี่จะเช็คซ้ายขวาตลอดนะเพราะหนึ่งแล้วก่อนที่จะเปิดกล้องถ้ามีอะไรอยู่ถ้ามีอะไรอยู่ในท่อเนี่ย คือเรียบร้อยเลยนะไปเปิดกล้องแล้วอะ เฮ้ยรอบที่ห้าแล้วมัน มันเยอะเกินไปแล้วนะเว้ยต้องตัดออกนะผมถ้ามันนานกว่านี้ไปนะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่ยังเล่นไม่นานหรือพี่หัวร้อนวะ พี่รู้สึกว่าพี่อยากกำจัดพวกมันอะ นิ่งไว้นิ่งไว้ โอเครีบเปิดครับผม ถ้าชัวร์แล้วว่าไม่มีอะไรอยู่ซ้ายขวาให้รีบเปิดปั่น ให้รีบเปิดปั่นไอ้ปามี่อื้อหือ ตีสี่แล้วเอาหน่อยเอาหน่อย มาคู่เลย ทอยชิกกี้กับไอ้เจ้า โอ้ เรียกไม่ถูกแล้วผมมึนไปหมดเลยตอนเนี้ย โอเค ไปรอด ตีเฮ้ยตีห้าแล้วตีห้าแล้ว เร็วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาว่ะสู้ว่ะมามาดิ จะออกมารัวแบบไหนก็มาเถอะ เฮ้ยแต่มันรัวเกินจริงๆนะทุกคน โอเคครับผมหลังจากมันปิดปุ๊บพี่เช็คเช็คไม่มีปุ๊บพี่ปั่นนะโอ้โห บังคับกูเอากล้องลงอีกแล้วว่ะ ไอ้ฟ็อกซี่ใจเย็นนะฟ็อกซี่นะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคครับผม รีบเลยรีบเลย ฟึบฟับอ่าฮ่าไม่ได้กินพี่หรอกไอ้โกลเด้นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวสแกนหน้า ถ้าไอ้ไอ้เฟดดี้สีทองใช่ไหมโกลเด้นเนี่ย พี่โดนมันหลอกทีเดียวนะผมตอนแรกคือแบบไม่รู้มันจะนั่งอยู่ตรงไหนไงเห็นคอมเมนต์บอกมันแล้วแหละว่าอย่าส่องไฟฉายใส่มันแต่ไม่รู้จริงๆว่ามันจะมานั่งอยู่ข้างหน้าแบบนั้นเลยครับผมพอเรารู้แล้วก็ไม่ยากที่จะคิวมัน เฮ้ยมันจะหกโมงยังไงทำไมนานจังวะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวหลอกกูมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกมันก็หลอกกูจังเลยจะหกโมงเนี่ย ไม่ easy ครับ <laughs> โอ้โอ้มึงให้กูยี่สิบเหรียญ ไอ้เอ้ยทำไมขี้งกจังเลยวะร้านเนี่ย หลอกกูขนาดนี้ให้กูยี่สิบเหรียญ กูไปตั้งแต่ตัวแรกแล้ว <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ฮะโอ้โหจบไปแล้วนะผมมีคืน custom night มาเพิ่มนะผม โอเคก็ จบแล้วผมคืนที่หกนะก็โดนไปห้าตารวดนะผมเรียกได้ว่าโอ้โหปวดหัวเลยอ่ะ อาจพี่อาจจะตัดออกหรือไม่ก็อาจจะเล่นไปยาวๆไปเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันไปเรื่อยๆนะผมว่ามัน มันก็มีใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผมจริงๆเว้ยแล้วมันเป็นคืนที่หกพี่ก็ต้องตายบ้างนะผมตายเยอะกว่า หนึ่งถึงห้า ไม่มีคืนไหนที่พี่ตายเกินสามอันนี้ตายแม่งห้ารอบ <laughs> ก็ยากจริงครับผมโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม โคตรเหนื่อยอ่ะ